ขอกลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมนะครับเบส วันนี้เราก็จะมา สร้างต่อนะครับ เมื่อกี้ผมไปกินข้าวแล้วอยู่ดีๆมันก็หยุดอัดคลิปดื้อๆเลยนะครับ แต่ผมก็จะนับเป็น EP 3กันนะครับ โอเคเนาะ ดึงตัวนี้มาใส่นะครับ เงียบนี่ นี่ ไม่ได้อย่างนี้ครับ พอได้อย่างนี้แล้ว ให้ใส่ สวิตช์ ตรงนี้นะครับ ขึ้นมาสั่งตรงนี้นะครับ นี่ นะครับ แล้วก็ กระโหลกดำ นี่ครับเล็งก่อน ครับได้อย่างนี้แล้ว เนี่ยเงียบ อ๋อแล้วก็อย่าลืมนี่ครับตรงนี้ครับ
คุณแม็กซ์ครับ นี่ครับ มีพัสดุจากที่อยู่คุณ ไว้นี่นะขอตัวครับ
ว่ามันได้ฝั่งนี้ครับ แล้ว ก็อย่างนี้ครับ เนี่ยก็จะได้ประมาณนี้เลยเนาะ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอสร้างตัวนี้ต่อก่อนนะครับ เหมือนว่าการสร้างเรือลำนี้รู้สึกว่าจะมีปัญหาเยอะเหลือเกินนะ เงียบแล้วก็วางกระโหลกระหว่างสองด้านนี้นะ แล้วก็ ด้านหลัง ก็ยกตัวขึ้นนะ
มาจากผีเสื้อกันครับ
แล้วก็อย่างนี้ครับ
ทำอะไรอยู่นะ กิกกี้มาได้จังหวะพอดีเลยฉันมามีปลาตัวใหญ่อยู่ในน้ำขอยืมตาข่ายหน่อยนะ ตาข่ายจับไม่ถูกกิกกี้พอมีแผนอื่นไหม
นี่ โอเคนะครับหอมครับการเลยก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับตอนนี้นะครับหอมกับการเลยก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่แค่รันเวย์เครื่องบินนะครับ ผมขอวางปูตรงนี้ก่อนนะครับ
ดีใจจริงๆแน่นอนฉันเห็นฟองอากาศลอยขึ้น ติดเบ็ดแล้ว
นี่ครับ
ช่วยขึ้นหน่อยเอาได้เลย
แล้วก็
เดี๋ยว รอด้วย
แล้วก็ ของไอ้ผมก็ปูด่านฟ้าเลยเสร็จแล้วนะครับ ที่เหลือการวางขนแกะนะครับ ก็จะเสร็จแล้วนะครับสำหรับเรื่องนี้ สำหรับ part นี้ก็เป็น part ที่4นะครับ EP 4สำหรับการสร้างเรือนี้นะครับ
ฉันได้ยินเสียงคุณแม่เดี๋ยวเข้าไปดูกัน
นี่ครับ
คุณแม่อยากให้ช่วยไหม คุณรักขอให้ช่วย งั้นช่างเถอะอีกี้ไปกันเถอะ
นี้ ได้อย่างนี้แล้วใช่ไหม ก็เอาอย่างต่อ ครับ
คุณติดอยู่ในนั้นนี่ไว้ผมช่วยเอง ลูกโป่ง
นี่นะครับ
รูดอฟช่วยฉันด้วย
เนี่ย
นี่ครับ โชคดีนะ
นี่ครับ
ใครมาส่งเสียงอีกอ่ะ และทำไมกล่องนี้มาขวางทางฉัน
นี่ เนี่ย ขอนี้ครับ เนี่ยโอเคได้ประมาณนี้นะครับ ให้ปู
มันคือนาฬิกา
นี่ครับได้อย่างนี้แล้ว แล้วก็นี้นะครับปูมาเรื่อยๆนะครับ สำหรับตอนนี้ก็จะเสร็จแล้วนะครับ ก็ถ้าใครอยากดูแบบรวดเดียวเนี่ยก็อาจจะเอา ไอ้ที่ไอ้คลิปแบบผมเนี่ยมาอัด แล้วก็ stop ไว้แล้วก็ไปต่อพัดให้มันเป็นคลิปของคุณเองเลยได้นะครับแล้วแต่นะครับ คือมันเหมือนช่วยผมแชร์นะครับ อะไรอย่างนี้นะครับ โอเคอย่างนี้เนาะ ก็จะเสร็จแล้วนะครับ เสร็จตรงนี้แล้วเดี๋ยวแค่ขนแกะสีขาวนะครับ
บอกเขา
ลองกดจบ
ว่าไหน
ไม่ได้
น้องอันนี้ไม่มี
นี่ได้ครับ
แล้วไม่ยอมใช้อ่ะ ตัว นี่
ขอบอกเลยตรงนี้ทำยากมากครับ
เพราะว่าเสีย จะอะไร
วางอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับ นี่ครับ วางยาวอย่างนี้เลยนะครับ ได้แล้วได้แล้ว นี่ครับนี่ ครับก็เสร็จแล้วครับสำหรับเรื่องนี้ ก็ คลิปสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ก็เพิ่งจะผ่านมาแค่8 นาทีนะครับเพราะว่า คลิปนี้ก็จะยาวมากเลยนะครับถ้าเอาทั้ง ทุก EP เนี่ยมารวมกันครับ นี่ครับสำหรับวันนี้ก็ ถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ สำหรับวันนี้ก็แล้วก็อย่าลืมนะครับกดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆออกมาอีกนะครับ ใครก็จะมีคลิปยามาโตะนะครับที่จะมีคนดูเยอะมากแต่ว่ามันไม่มีใครกดติดตามผมแล้วก็กดไลค์กดแชร์เลยนะครับก็ ขอเลยแล้วกันนะครับ ถ้าผม มี ยอดกดไลค์ถึง 1,000 คนนะครับผมจะมาฉลองด้วยการ ครับ ผม จะฉลองนะครับคือ ผมจะแบบประมาณว่าจะมาสอนสร้างระยะยากขึ้น เอ้ยง่ายง่ายกว่านั้นหนึ่งนะครับ ไม่ใช่แบบนี้นะครับที่ยากมากที่ยากนะครับ ก็จะเป็นการแจกเงินนะครับ ถ้าถึง 1,000 วิวเมื่อไหร่ผมก็จะทำคลิปใหม่ๆออกมาอีกนะครับ ก็สำหรับนี้ก็ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย